ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เสริมแหนบ ยี่สิบ มิลข้างละ สามแผ่นนะครับ ด้านหน้าเหลือช่วงเด้งให้นิดหน่อย ไป ไป ขอไปด้วยนะ แป๊บหนึ่งนะ เอาสักแค่ไม่ถึงห้านาทีก็จะรู้แล้ว อยากจะรู้เหมือนกันว่าก่อนมา กับทำแล้วเนี่ยอรรถรสมันเป็นยังไง อ่ะรถดัมโฟวินครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะอัดคลิปไว้เดี๋ยวให้เต้คอมเมนต์เลยว่าดูที่ว่าตอนมากับตอนที่ทำแล้วมันเป็นยังไงอรรถรสมันเป็นยังไง ลองไปดูที่ว่าเป็นยังไง เอ๊ะนี่มันต้องรัดเข็มขัดไหมไม่งั้นมันลองนะ
ครับลอง
อ่ะลองดูว่าเป็นไงครับแค่นิดเดียวเองอยากรู้เหมือนกันว่า ทรงเนี้ยที่เราทำไปเนี่ย เวลาที่เราไปวิ่งเบาๆวิ่งเปล่าๆดูที่มันจะเป็นยังไง <laughs> เอาแล้ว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 
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องยังไง มันเก๊กว่าเดิมหรือยังไงเดี๋ยวออกไปแล้วเลี้ยวขวาเดี๋ยวจะให้ไปลองถนนปูน เดี๋ยวผมขอดึงดึงเข็มขัดรัดก่อน โอ้ยอันนี้มันมีตัวหลอกแล้วเนี่ยไม่เป็นไร อ่ะลองวิ่งไปแล้วเลี้ยวขวาดูแล้วลองดูดิว่า ขับให้มันขับให้มันเป็นปกติอ่ะ แล้วจะได้รู้ว่ารถดำเนี่ยมันก็นิ่มได้มันไม่ใช่กระโดดดึงดักดึงดักดึงดัก อ่ะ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 เป็นไงครับ บอกตรงๆเลยทำไม่ดีไม่เก็บตังค์
อืม
อ่ะเลี้ยวขวาไปอ่ะสักรอบหนึ่งนิดนึง อันนี้เราจะลอง feel รถเบานะครับเพราะว่าเอ่อน้องเต้เขาด่วนที่จะกลับบ้านนะครับแต่ผมการันตีว่าแหนบตรงเนี้ยรับได้ อ่ะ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  แข็งแข็งขึ้นกว่าเดิมหรือนิ่มขึ้นกว่าเดิมเอาดีๆนิ่มใช้ได้ใช่ไหม
นิ่มนิ่ม ครับ
นี่มันต้องอย่างนี้ อย่างนี้ถือว่าใช้ได้อ่ะลองเปิดกระจกฟังนิดนึงว่าเสียงมันมีแหนบตีกันเสียงดังไหม มันมีปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊กไหมอ่ะลองดู อ่ะฟังดูนะครับ อ่ะดูนะมีไหมแหนบตีกันเสียงดังไม่มีมีแต่กระบะโขกกัน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่น็อตคลาย
มีแต่ อ่ามีแต่มีแต่
<laughs> ฝาท้าย
<laughs> ฝาตรงฝาท้ายอ่ะอ่ะลองดูครับลองดูได้อ่ะไปนู่นเนี่ยเดี๋ยวไปกลับรถข้างหน้าเอา
ครับ
อยากให้ลองดู แล้วบอกว่ารถดำมันแข็งมันแข็งยังไงอ่ะถ้าทำแหนบดีๆไม่แข็งถูกต้องไหมครับ
ครับ
<laughs> ไม่แข็งนะครับนะฮะไม่แข็งนะครับเนี่ยสาดโค้งใหญ่เลยวิ่งถนนปูนเนี่ยปกติจะต้องมีครึ่งทั้งครึ่งทั้งครึ่งทั้งตูดกระดกหน่อยๆถูกต้องไหมฮะ
ใช่ ครับ
เพราะว่าแหนบตอนที่มาเนี่ยคือยันกันเลยแต่ตอนนี้ผมเซตให้ใหม่แล้วมีช่วงเด้งทั้งหน้าทั้งหลัง รถเบาขับได้ขนาดนี้ถามหน่อยพอใจไหม
พอใจครับ
<laughs> เอาจริงๆเนี่ยไม่ต้องแกล้งพูดนะ
จริง
ถือว่าใช้ได้เลยใช่ไหม
ครับผ่านผ่าน
ผ่านเลยนะนี่นั่งเหือแตกอยู่สักครึ่งวันเดี๋ยวเรากลับรถตรงนี้แหละนั่งเหือแตกอยู่สักครึ่งวันพี่ไก่มันจะได้เรื่องหรือเปล่าวะนี่วะนะฮะ ถือว่าผ่านนะครับอันนี้คือรถเบาผมเชื่อว่าเต้วิ่งกลับบ้านเนี่ยสบายใจเลย
ครับ ครับ
อืมเดี๋ยวเรากลับรถตรงนี้แหละแต่ว่ารถหนักเนี่ยก็คือธรรมดาเต้ใส่แหนบยี่สิบมิลข้างละสามแผ่นเนี่ย การันตีว่ามันแบกได้แต่ว่ามันอาจจะมีความกระด้างนิดนึงเพราะว่ามันเกินพิกัดผมเชื่อเลยว่า ตอนเนี้ยเพลาเรามันยังเป็นเพลาเดิมอยู่แต่เดี๋ยวเราเอาไปแบกเยอะๆเข้าเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวในอนาคตเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเพลาลอยเนาะ
ครับ
แต่เรื่องความกระแทกอย่างเงี้ยมันแข็งไม่เรื่องธรรมดาครับเพราะว่าแหนบมันไม่มีน้ำหนักที่จะไปกระแทกมันแต่ถ้าวิ่งในระดับพื้นปูน เนี่ยพื้นปูนนะอ่าดูถนนก็ไม่ได้ว่าเรียบนะอ่าแต่ดู feel แต่
ผิดเลยผิดเลย
ผิดผิดเลยใช่ไหม
ผิดเลย
มันต้องผิดดิเสียเงินเป็นหมื่นไม่ผิดได้ยังไงอ่ะ มันต้องผิดสิมันต้องขับได้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าวิ่งเข้าซอยทิ้งโอ้โหเจอถนนขรุขระนี่กลงเกลงกลงเกลงไม่งั้นผมอยากให้เต้ลองมาขับกับผมเลยผมผมถึงอยากรู้ไงว่าถ้าเต้ขับกลับบ้านเนี่ยเต้จะอมยิ้มอยู่คนเดียว
ครับ
เอ๊ะมันใช้ได้นี่ว่าแต่เต้ก็รู้สึกแค่คนเดียวอ่ะแต่ผมอยากรู้สึกด้วยแหมเทโค้งอย่าเลยนะไม่เกรงใจผมเลย <laughs> นั่นไงก็คือว่าเราขับได้ตามปกติเลยมันต่างจาก feel ที่เคยขับผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่าถ้าแหนบชิดกันเนี่ยยังไงรถเปล่าแข็งแน่นอนแต่ตอนนี้ผมเซตให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังมีช่วงเด้งนิดหน่อย ผมเชื่อว่าวิ่งเบาๆอย่างเงี้ยไม่แข็ง เห็นไหมฮะ นี่ถือว่ากระบะตีกันเสียงน้อยมากเลยนะเสียงนี่เงียบเงียบยังกับรถใหม่ป้ายแดงเลยนะเนี่ยเออไม่ผิดหวังนะผ่าน
ผ่าน
โอเคขอบคุณมากนะฮะคันนี้เป็นรถดัมนะครับนะฮะรถดัมโฟวินนะครับเป็นรถของน้องเต้รหัสดาวหนึ่งสองสามครับโอ้โห นี่ฮะ รถเบาเนี่ยนะครับถ้าเราเซตแหนบให้มันชิดกันแหนบกระดานกับแหนบตัวชุดบนของติดรถเราท่านเซตแหนบชิดกันปุ๊บรถเบาเราจะแข็งทันทีอันนี้เราเซตให้ห่างกันนิดนึงเพื่อให้เขามีช่วงเด้งในระยะที่ขับรถเบาๆเนี่ยเราใช้แหนบชุดบนทำงานอย่างเดียวมันจะนิ่มครับนะฮะแล้วรถหนักเนี่ยก็รับไหวเดี๋ยวผมจะรีวิวช่วงล่างให้ดูอีกรอบนึงนะฮะแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูพอดีน้องเต้จะด่วนกลับไปทำธุระแล้วผมจะให้เพื่อนๆดูว่าช่วงล่างเป็นยังไงนะครับ ขับเบา ไม่แข็ง ขับหนักรับได้ครับสี่ตันหรือสี่ตันกว่ารับได้นะครับเดี๋ยวในอนาคตก็น้องเต้ก็จะไปใส่เพลาลอยนะครับทางนู้นทางนู้น ตรงนี้ก็อาจจะแข็งหน่อยนึงถ้าตกหลุมแรงๆก็อาจจะแข็งนิดนึงแต่ผมเชื่อว่านิ่มกว่าเก่าแน่นอนไม่แข็งเท่าไหร่หรอกตรงนี้อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ
แหนบดัง
อืมเดี๋ยวเต้จอดตรงนี้ก็ได้ขวามือนี่ก็ได้ผมชอบรีวิวตากแดดอยู่แล้ว
อ๋อ
อืมผมชอบแดดเพราะแดดมันจะทำให้ไอ้กระดูกเราแข็งแรงมาเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ
ครับครับ
มาครับผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับนะฮะนี่ครับทรงรถของน้องเต้นะครับ ท้ายจะสูงขึ้นประมาณสิบหกมิลครับเนื่องจากของเก่าของน้องเต้เนี่ยนะฮะเขามีแหนบสิบสองมิลมาสองแผ่นยี่สิบมิลหนึ่งแผ่นนะครับ แต่เราใส่ยี่สิบมิลสามแผ่นนะครับแล้วก็ จัดทรงนี้ให้ครับ ด้านหน้าและด้านหลังจะมีช่วงเด้งให้นะฮะมีช่วงยืดหยุ่นให้แหนบจะไม่ชนกันเลยจะไม่ชิดกันเลยนะครับตอนแรกเขามาแหนบชิดกันเลยนะฮะชิดกันเพราะว่าข้างหน้าเขาไม่ได้ดัดลงให้เขาก็ใส่แหนบตรงมาเลยผมก็ทำการดัดแหนบให้นะครับคืออย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสที่ยืดหยุ่นได้ดีกว่ารถเบาก็จะไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับและด้านหลังนะครับก็จะมีช่วงเด้งให้นิดหน่อยนะครับ ช่วงเด้งให้นิดหน่อยใส่ลูกยางกันกระทบกันเสียงดังนะครับแต่ลูกยางตัวผ้าใบของผมหมดนะครับเอาลูกนี้ไปใช้ก่อนนะผมไม่คิดตังค์นะครับส่งให้เลยนะฮะแหนบด้านหลังก็จะเป็นชุดนี้นะครับใส่เหล็กรัดแหนบกันบิดเข้าไปด้วยนะครับทั้งสองด้านนี่ครับ ให้ดูทรงแหนบ รับได้ครับสี่ตันนะฮะผมทำใส่สองแผ่นยังได้ละสี่ตันถ้าคันนี้สามแผ่นไม่ได้สี่ตันให้เตะเลยครับ <laughs> โอเคนะฮะให้ดูครับนี่ฮะช่วงล่างนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ช่วงล่างรถดัมโฟวินนะครับอ่าไม่แข็งนะครับนะฮะไม่แข็ง อ่ามีช่วงยืดหยุ่นมีช่วงนิ่มให้ประมาณนี้ครับ ให้ดู ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ โอเค ก็รถก็จะสูงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับเพราะว่าแหนบเราเอ่อยี่สิบมิล ข้างละสามเนี่ยจะสูงกว่าของเดิมประมาณเอ่อสิบหกมิลสิบหกมิลก็นิดหน่อยครับไม่ถือว่าสูงจนเกินไปเห็นไหมครับเรามีช่วงเด้งให้นะครับ ขับเบาไม่กระด้างแน่นอนโอเคเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบติดต่อเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถดัมโฟวิน รถดัมธรรมดา รถตัวเตี้ยหรือรถตัวสูงจัดให้ได้ครับขอบคุณมากๆครับ ส่งงานครับ รถดัมโฟวินครับรถน้องเต้ กลับแล้วนี่ครับช่วงล่างก็ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปครับโอ้โห สูงกว่าเดิมนิดหน่อยนะฮะ แต่ขับเบานิ่มแน่นอนขับหนักก็รับไหวครับสี่ตันรับรองว่ารับไหวแน่นอนนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับหลักนาจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ